สวัสดีครับชาวราศีมีน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวงบาย Boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีน สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวราศีมีนในช่วงของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยและการโคจรของดวงดาว และการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ใครที่ต้องการติดต่อดูดวงกับช่อง Boopaya สามารถดูรายการติดต่อได้ที่ description นะครับ จะแปะลิงก์แล้วก็กรอกข้อมูลทั้งหมดไว้ที่ด้านล่าง แล้วก็จะแปะไว้ที่หน้าจอให้ด้วยนะครับ เราจะมาดูอิทธิพลของชาวมีนในช่วงของเดือนพฤษภาคม หกสิบสี่ กัน ชาวมีนลัคนามีนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแผนผังในเรื่องของการย้ายดวงดาวในช่วงเดือนพฤษภาคม หกสิบสี่ กันก่อน จะมีดาวศุกร์ ดาวเกต ดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์ มีการโคจรยกย้ายราศี สามารถดูตามแผนผังตรงนี้ได้เลยนะครับ ราศีมีน ลัคนามีนจะมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้ ก็จะมีดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดีเลขห้า ได้โคจรอยู่ในเรือนวินาศนะครับ ขึ้นมาสู่เรือนวินาศแล้วก็จะทำให้พฤหัสบดีนั้นอยู่ในตำแหน่งวินาศที่ไม่ส่งเสริมกับลัคนาของตัวคุณเอง ทำให้ชาวมีนลัคนามีนอาจจะมีโลกส่วนตัวสูงมากขึ้น ทำอะไรก็อาจจะเหมือนกับไม่ค่อยอยู่กับที่ บางคนอาจจะติดที่ บางคนอาจจะไม่ติดที่เลยนะครับ วินาศมีอยู่สองอย่างคือ ติดบ้าน บางคนอาจจะติดบ้าน บางคนอาจจะไม่ติดบ้านนะครับ มีการเดินทางอยู่เสมอๆ อาจจะไม่ค่อยอยู่บ้านก็ได้ เพราะวินาศมีอยู่สองอย่างก็คือการเดินทางไกลกับในเรื่องของการที่อยู่บ้านติดบ้านนะครับ มีสองแบบเนาะ อยู่ที่ว่าชาวมีนลัคนามีนแต่ละคนอาจจะมีการแบบ เขาเรียกว่าไม่เหมือนกัน ก็อาจจะเป็นลักษณะประมาณนี้ แต่ทำอะไรก็มักจะมีโลกส่วนตัวสูง อันนี้คือน่าจะเป็นทั้งสองแบบเลยทีเดียว เพราะว่าอิทธิพลของดาวประจำตัวนั้นเข้ามาซ่อนอยู่หลังลัคนา หมายถึงว่าคุณจะไม่ค่อยเปิดตัว ถึงแม้เราจะติดต่อสานสัมพันธ์กับคนอื่นมากขึ้น หรือการติดต่อการสื่อสารกับคนอื่นมากขึ้น แต่จะทำให้ตัวคุณเองยิ่งกับปลีกวิเวก แล้วก็มีโลกส่วนตัวไม่ค่อยอยากให้ใครมายุ่งเกี่ยวกับตัวเราเอง สักเท่าไหร่ เราอยากจะอยู่นิ่งๆเงียบๆอยู่ในอะไรที่มันไม่หวือหวามากเกินไป อยากมีโลกส่วนตัวมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ชาวมีนลัคนามีนอย่าออกหน้าออกตามากจนเกินไป เพราะวินาศหมายถึงข้างหลังเราต้องอยู่ support เบื้องหลังให้กับคนอื่นจะดีมากเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็ชาวมีนลัคนามีนยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องระมัดระวังก็คือ ดาวพฤหัสบดีนั้นเป็นวินาศกับดวงชะตา อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพอนามัยของตัวคุณเอง อาจจะเกิดในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บได้นะครับ อาจจะมีการน้อมล้มหมอนนอนเสื่อ หรืออาจจะทำให้มีปัญหาเรื่องของสุขภาพต้องตรวจสอบดูแลตรงนี้ด้วยเช่นกันครับ ทีนี้เรามาดูลักษณะของดาวต่อไปเนาะดาวการเงิน อิทธิพลของดาวการเงินของตัวคุณก็คือดาวอังคาร ราศีเมษของด้วยดาวการเงินไปอยู่ในเรือน ราศีมิถุนเป็นภพเรือนพันธุ การเงินไปอยู่ในพันธุเนี่ยแปลว่าคุณมีโอกาสในเรื่องของการแสวงหารายได้ที่ดี มีโอกาสในเรื่องของความมั่นคงกับในเรื่องของการเงินมากขึ้น เพราะว่าอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีนั้นตรีโกณกันกับดาวอังคารเป็นคู่สมพลและฤกษ์ด้วย ทำให้ชาวมีนและลัคนามีนในเรื่องของการเงินนั้นดีมากขึ้น บางคนอาจจะเอาเงินนะไปหมุนนะครับในเรื่องของธุรกิจ บางคนอาจจะเอาเงินนั้นไปหมุนในลักษณะของการทำการค้าการลงทุน บางคนอาจจะเอาเงินนั้นไปซื้อบ้าน ซื้อหลักทรัพย์ ซื้อในเรื่องของยวดยานพาหนะก็อาจจะเป็นไปได้ เพราะว่าอิทธิพลของการเงินนั้นไปตกในเรือนพันธุ พันธุแปลว่าความมั่นคงของชีวิตก็คืออยากได้บ้านนะครับ แล้วก็ไปตกในเรือนพันธุที่แปลว่ารถด้วย ก็แปลว่าอยากได้บ้าน อยากได้รถ อยากได้สิ่งที่มีความมั่นคงมากขึ้นกับชีวิตของตัวเราเองอะไรประมาณนี้นะครับ ก็โอเค ถือว่าเป็นในทิศทางที่ดีกับในเรื่องของการเงินนะ เพราะว่าอิทธิพลของดาวประจำตัวก็ส่งกระแสสัมพันธ์ไปถึงดาวอังคารที่เป็นดาวการเงินได้ ทำให้การเงินของตัวคุณนั้นมีโอกาสในเรื่องของการเงินนั้นมากขึ้น เป็นกอบเป็นกำ มีความมั่นคงของชีวิตมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของอ่าการงานกันบ้างอ่ะมีดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์โคจรเข้าสู่เรือนการเงินเนาะ ดาวศุกร์เนี่ยมาจากภพเรือนมรณะและมาจากเรือนสหัชชะ ส่วนดาวอาทิตย์มาจากเรือนอลิ แปลว่าชาวมีนและลัคนามีนต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงิน อาจจะมีเกณฑ์ของการที่ต้องบางคนอาจจะให้เพื่อนยืมเงิน บางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินเกิดขึ้นได้ เพราะว่าดาวอลิและดาวมรณะนั้นกลุ่มด้วย ก็จะทำให้ตัวเรานั้นมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเงินมากขึ้นด้วยเช่นกัน ดังนั้นชาวมีนและลัคนามีนก็พยายามจัดสรรปันส่วนในเรื่องของการเงินสักนิดหนึ่งนะครับ และดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์ก็เป็นดาวคู่สมพลและฤกษ์เหมือนกัน ก็จะทำให้การเงินของคุณนั้นยังดีอยู่แต่รายจ่ายก็จะมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ไม่อยากให้เพื่อนยืมเงินนะครับ เพราะว่าอาจจะมีปัญหา มีทัศนคติ มีความขัดแย้งในเรื่องของการเงิน หรือการที่เขาอาจจะไม่ชำระเงินคืนในเวลาตามกำหนดอะไรประมาณนี้เกิดขึ้นสำหรับชาวมีนนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของดาวเสาร์กันบ้าง ดาวเสาร์เนี่ยอยู่ในเรือนราภะเนี่ยมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะ ดาวเสาร์นั้นเป็นเกษตรอยู่ในเรือนราภะ เพราะคุณจะมีโชค มีลาภ มีน้ำเมตตา มีคนคอยส่งเสริม มีคนคอยสนับสนุนที่ดี แต่ดาวเสาร์เนี่ยอยู่ในตำแหน่งราภะเนี่ยเขาเรียกว่าตำแหน่งโยกหลังลัคนา ให้ได้เกณฑ์ของดาวเสาร์ด้วยเช่นกันฤทธิโยคของดาวเสาร์จะไปถึงลัคนาทำให้ตัวคุณเองนั้นมีลาภมีผลมีเรื่องของการเงินที่ดีมีในเรื่องของการได้รับความสนับสนุนส่งเสริมแต่ก็จะนำมาซึ่งความกดดันความเครียดความวิตกความกังวลสิ่งต่างๆมากขึ้นเพราะดาวเสาร์นั้นแทรกซึมเข้าสู่ลัคนาของตัวคุณเองทำให้ความรู้สึกของตัวคุณนั้นแบบไม่นิ่งนะครับแล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่าอึดอัดใจทำอะไรก็เหมือนกับไม่ค่อยเป็นไปตามในสิ่งที่เราปรารถนาสิ่งที่เราหวังมากสักเท่าไหร่ นะครับปล่อยวางกับความรู้สึกแล้วคุณก็จะโอเคขึ้นสำหรับชาวมีนเนาะ ดาวประจำตัวก็ไปอยู่ในภพวินาศด้วยก็อาจจะรู้สึกอึดอัดทำอะไรก็ไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองทำอะไรก็ต้องอยู่เบื้องหลังไม่สามารถที่จะมาอยู่เบื้องหน้าได้อะไรประมาณนี้มันก็เป็นช่วงเวลาที่เราต้องทดสอบจิตใจของตัวเราเองนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการงานกันบ้างของชาวมีนเนาะ นะครับได้ไปอยู่ในภพวินาศแปลว่าการงานของชาวมีนลัคนามีนมีโอกาสที่จะสิ้นสุดและเริ่มต้นงานใหม่ได้สำหรับบางคนหรือบางคนอาจจะติดต่อสานสัมพันธ์กับต่างถิ่นแดนไกลบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการที่มีเรื่องของการติดต่อซื้อขายค้าขายหรือ ติดจ็อบดีลงานกับต่างชาตินะครับหรือว่าอาจจะเป็นต่างประต่างประเทศแล้วก็หมายถึงในเรื่องของต่างจังหวัดได้ด้วยเช่นกันไม่ได้แปลว่าต้องเป็นต่างประเทศเสมอไปแปลว่าต่างจังหวัดก็ได้เราอาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางไปไปมามากับต่างจังหวัดไม่ค่อยอยู่กับที่นะครับแล้วก็การงานก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความผิดพลาดความเสียหายแต่ว่ามันก็มีดาวคู่ พฤหัสกับ อังคารเนี่ยเป็นคู่สมพลฤกษ์หมายความว่าเราก็ยังสามารถที่จะแบบแก้ไขสถานการณ์ในเรื่องของการงานที่ดีได้แล้วก็สามารถที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขการงานได้เป็น ปกติแล้วก็ดีขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับส่วนดาวพฤหัสบดีนี้นะครับก็จะอยู่ใน ราศี กลุ่มทั้งเดือนเลยนะครับก็อาจจะต้องใช้เวลาในการที่จะ ทำอะไรที่เหมือนกับว่าต้องรอบคอบสักนิดหนึ่งเนาะ ทีนี้เราก็จะมาดูในเรื่องของดาวพฤหัสบดีนั้นตรีโกณกับดาวอังคารที่เป็นเรือนการเงินแล้วก็เรือนสุภะแปลว่าการงานของชาวมีนมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จที่ดีมีโอกาสที่คุณนั้นจะได้ในเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศได้นะครับแล้วก็มีโอกาสในเรื่องของการลงหลักปักฐานกับในเรื่องของความมั่นคงของชีวิตเพิ่มเติมได้มากขึ้นด้วยเช่นกันการงานก็มีโอกาสพัฒนาต่อยอดบางคนอาจจะได้รับตำแหน่งการงานที่ดีมากขึ้นมีโอกาสในเรื่องของการได้รับการผลักดันสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับแต่บางทีแล้วเราก็ต้องเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่สักนิดหนึ่งเพราะว่าดาวผู้หลักผู้ใหญ่คือดาวพฤหัสบดีโคจรเป็นวินาศกับดวงชะตาบางทีแล้วเราอาจจะทำอะไรแล้วผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับเราหรืออาจจะมองข้ามเราก็ได้ทำให้ การงานนะครับหรือการตัดสินใจของเรานั้นติดขัดแล้วก็ล่าช้าไปกว่าสิ่งที่ควรจะเป็นนะครับก็ไม่เป็นไรแหละเดี๋ยวก็โอเคขึ้นนะครับ แล้วก็มีโอกาสติดต่อสานสัมพันธ์กับแดนไกลเนี่ยก็จะดีในเรื่องของการงานการค้าการลงทุนนะครับในต่างประเทศเนี่ยจะดีมากเลย ทีนี้เรามาดูความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวมีนแล้วก็ลัคนามีนกันเนาะดาว ประจำความรักของชาวมีนก็คือราศีกันของด้วยดาวพุธเลขสี่โคจรไปอยู่ในเรือนสหัชชะเป็นตำแหน่งที่ดีนะตำแหน่งสหัชชะเนี่ยเป็นตำแหน่งโยกหน้าคุณอาจจะได้ออกสังคมกับเพื่อนเพื่อนร่วมงานแล้วก็คู่ครองคนรักมากขึ้นแต่ดาวคู่ครองนั้นกุมกับดาวราหูภพวินาศแปลว่าบางทีแล้ว ในเรื่องของคู่ครองคนรักกับตัวเราเองอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันหรือว่าอาจจะมีอะไรที่มันเหมือนกับ ไม่ค่อยถูกกัน มีปัญหาใจกันได้เพราะว่าพุธอันธพาลวิวาทราหู พุธอันธพาลวิวาทราหูเป็นลักษณะของในเรื่องของคดีความได้นะครับเป็นในเรื่องของการมีปากมีเสียงกันมีการทะเลาะเบาะแว้งกันกับคู่ครองคนรักทำให้ความรักนั้นอาจจะมีปัญหาจนต้อง ถามว่าเลิกไหม ก็มีโอกาสที่จะเลิกกันได้แต่มันอาจจะไม่ได้แบบมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าโอกาสสูงมากขนาดนั้นนะครับแต่ยังไงก็ เขาเรียกว่าไม่อยากให้ เขาเรียกว่าไม่อยากจะให้ ปล่อยปละละเลยกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เพราะบางทีแล้วมันมาแบบกระทันหันอาจจะทำให้ตัวคุณนั้นไม่สามารถตั้งตัวกับความรักความสัมพันธ์ที่มีปัญหาได้ดังนั้นเนี่ยชาวมีนและลัคนามีนต้องตัดสินใจคิดอะไรต้องรอบคอบทำอะไรต้องอยู่ใน เขาเรียกว่ากฎระเบียบข้อบังคับหรือการวางแผนที่ดีก่อนเนาะเพราะว่าดาวพฤหัสบดีกับดาวอังคารนั้นเป็นคู่สมพลอยู่แล้วยังไงเราก็จะมีในเรื่องของไอเดียความคิดต่างๆที่สามารถที่จะรอบคอบนะแล้วก็ control ในลักษณะของความรักความสัมพันธ์ที่ยังพอไปได้แต่ดาวพุธเนี่ยคือดาวคู่ครองของคุณนะโคจรอยู่ในราศี พฤษภในเรือนศาสตร์ชาที่กุมกับดาวราหูเนี่ยทั้งเดือนเลยนะก็อาจจะมีปัญหาได้ตลอดเวลาดังนั้นเนี่ยชาวมีนและลัคนามีนควรที่จะต้องหยุดในเรื่องของ อารมณ์ความรู้สึกแล้วก็ในเรื่องของคำพูดคำจา คิดอะไรทำอะไรต้องนึกถึงในเรื่องของคนรักคู่ครองของเราด้วยไม่ใช่พูดอะไรออกมาแล้วเหมือนกับแบบ ไม่รับผิดชอบกับคำพูดของตัวเราเองอาจจะทำให้มีการมีทัศนคติมีเชิงมุมขัดแย้งกันแล้วก็รามบานปลายกับความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ลงรอยกันระหองระแหงใจกันได้อะไรประมาณนี้นะครับก็โอเคไม่เป็นไรนะครับก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะไรที่มันแบบยังไม่รีบไม่เร่งก็ไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งเดี๋ยวมันก็จะมีแนวโน้มทิศทางที่ดีเกิดขึ้นมันก็จะค่อยๆคลี่คลายแล้วก็สถานการณ์ต่างๆก็จะบรรเทาลงน่าจะเป็นช่วงประมาณเดือนมิถุนายนก็คือเดือนหน้าส่วนเดือนนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับกับความรักความสัมพันธ์เนาะก็ ค่อนข้างครอบคลุมกับในเรื่องของการดูดวงครั้งนี้แล้ว ก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ